ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันต้องไปสอบแก้ จะเป็นยังไงแล้ว ไปรับชมกันเลย เย่ปิว ขอกฟิวขอกฟิวติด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 อ้ายใครปลุกฉันเนี่ย อ๋อ เสียงโทรศัพท์ เฮ้ย เฮ้ย ลืมเลย วันนี้ต้องไปสอบแก้ รีบไปอาบน้ำแต่งตัวดีกว่า เดี๋ยวไปสอบแก้ไม่ทัน เฮ้ย ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ไปสอบแก้ไม่ทันแน่เลย เฮ้ย ต้องไปทันสิ ชื่อ เฮ้ย เราเพิ่งใส่สิ เอ้ย บัก รีบแปรงฟันล้างหน้าก่อน พา ชื่อ เช็ดหน้า ชึบชึบชึบเปลี่ยนชุดเลย เข้าใจ รีบอาบน้ำก่อน ถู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 เสร็จแล้วไปเปลี่ยนเอ้ยใช้หน้าตาแบบป้าป้าป้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าบอกสักเท่าไหร่ในใครบอกคิวได้นะอัตดีเฮ้ย ใส่ชุดบีด <coughs> รีบขึ้นไปเปลี่ยนชุดก่อน จะไปไม่ทันแล้วเนี่ย ครูเขานัดสอบแก้ 7:30นี่ 6 โมงแล้วนี่ ครูเขาให้ใส่ชุดนักเรียนไป นี่ และประเด็นคือฉันสอบแก้อยู่คนเดียวนี่ เฮ้ย ต้องเอาอะไรอีกแล้วไหมเนี่ยฟ้าสว่างเลย 6 โมงเลยนี่ โอ้ย เอาอะไรไปอีกเนี่ยกระเป๋านักเรียนกระเป๋านักเรียนชึบใส่น้ำก่อน ใส่น้ำไม่ได้ต้องถือไป สอบแก้ทั้งวันเลยวันนี้ ทำไมใส่ไม่ได้ พกไปเพื่อความสวยเหรอ ใส่ไม่ได้ iPad ยังไม่ซื้อเลย ตายแน่ฉัน ไม่มีอะไรพร้อมสักอย่าง เฮ้ย ใช้กระเป๋าใบเก่าก็ได้ จึ๊บ นี่ เรามีอันนี้เราใส่อันนี้ไป ชิ้นอะไรไม่ได้สักอย่าง ต้องใช้อันเก่าตลอด ซื้อมาตั้งแพงใช้ไม่ได้ กับเราไม่มีอะไรใช้ได้เลย ไม่เป็นไรใส่กระเป๋าย่อยไปได้ละ เราใส่กระเป๋านี้ไปก็ได้ ไม่ง้อหรอก <laughs> เร็ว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 จะตายแล้วค่ะ สมุด สมุดไม่ต้องการ สมุดเหรอ สมุดต้องเอาไหนไปอ่ะ นี่อันนี้ไป อะไรอีกเนี่ย โทรศัพท์ ติดกิ๊บด้วย อะไรไปอีกดี ข้าวโรงเรียนเดี๋ยวฉันกินข้าวโรงเรียนเอา ไปเลย โอ๊ย เกือบมาไม่ทันแล้ว เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่นาทีเอง เกือบมาไม่ทันแล้วสิเราเนี่ย เข้ามาแล้วครูคะขออนุญาตค่ะ เอาทำไมวันนี้เธอมาสายจัง วันนี้เธอมาสายนะ ครู เธอเกือบสอบไม่ทันแล้วนะ ครูกำลังสอนน้องอยู่นี่ โอ้ยครูกำลังสอบน้องอยู่ น้องก็สอบเสร็จหมดแล้ว มาเธอมาสอบแก้ได้เลย ค่ะ เห็นไหม น้องเขาลุกออกไปหมดแล้ว ไปนั่งโต๊ะน้องคนนึงตรงนี้ตรงนี้ โอเคค่ะ ไม่เอาดีกว่า หนูนั่งโต๊ะตัวเองดีกว่า โต๊ะอยู่ไหนล่ะ นี่ค่ะ มีน้องคนนึงมานั่งอ่ะ ขอโทษนะ ค่ะ เปิดสมุดแล้วหยิบดินสอจดได้เลย ค่ะ ครูจะรอนะ ติ๊งนิ่งนิ่งติ๊งนิ่งนิ่งนิ่งได้เวลาพักกลางวันแล้ว เดี๋ยวมาสอบต่อตอนเที่ยงนะ ค่ะ เก็บของก่อน ไปกินข้าวดีกว่า น้องๆนั่งอยู่นี่นี่เอง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เอาของเก็บใส่ตู้ก่อน ตู้ฉันอยู่ไหนอะ นี่ไง ตู้ฉัน ไม่ได้มาโรงเรียนนานจำตู้ตัวเองไม่ได้เลย ไหนดูซิวันนี้มีรายการอาหารอะไร ว้าว วันนี้มีสปาเกตตี้คาโบนาร่านี่ รีบเข้าไปกินดีกว่า เดี๋ยวจะกินไม่ทัน ชึบถาด ช้อน ไม่ใช่ อันนี้ถ้วย ว้าว สปาเกตตี้จริง เฮ้ย เอาถาดก่อน เดี๋ยวเราก็กินไม่ทันเหมือนกัน อ้าย ล้ม ชึบสปาเกตตี้ อันนี้อะไรคะ ของทานเล่นจ้ะ มีมักกะโรนีด้วย เดี๋ยวหนูมาเติมมักกะโรนีดีกว่า ป้ากินให้หน่อย โอเคจ้า ซอส อันนี้ ดีไหม ไม่ได้ อันนี้ร้อน ได้แล้ว นั่งกินเลยดีกว่า ไม่มีเพื่อนเลย ต้องไปเอาน้ำก่อนนี่ ขนม ก็เป็นอันนี้ องุ่นละกัน วันนี้อยากกินองุ่น หิวแล้ว เฮ้ย กินเลยดีกว่า งำงำงำ ไปเติมอีกดีกว่าอยากกินมักกะโรนีอีก มาต่อคิวน้องก่อน เอาวันนี้เราอยากกินมักกะโรนีค่ะ โอเคจ้า เอาซอสอันนี้แล้วกัน ไปเลย นี่เธอเรานั่งด้วยสิ โอเค น้องไปแล้ว อุ๊ยเติมอีกเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ มักกะโรนีแล้วก็ซอสนี้ ฮึบ งำงำงำ อิ่มแล้ว ไปทิ้งเศษขยะดีกว่าถาดไม่ต้องทิ้ง แล้ว ป้านี่ขัดถาดเอาไปวางตรงนั้นเลยจ้า ค่ะ ไปสอบต่อดีกว่า เอ๊ยยังไม่ถึงเวลาสอบนี่ ไปนั่งอ่านหนังสือที่เตรียมมาดีกว่า อุ๊ยลืมไปวิชาต่อไปสอบพละ ไปเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนรองเท้าตรงนี้แหละ นี่ไงห้องน้ำ เปลี่ยนก่อนนะ เปลี่ยนเสร็จแล้ว <coughs> เอาชุดเก็บก่อน กินน้ำก่อนไป <coughs> ไปเลย ครูคะ อะไร หนูมาแล้วค่ะ เธอที่เธอต้องมาสอบเนี่ยเพราะเธอไม่ได้มานะวันนั้นน่ะหนูรู้แล้วค่ะ มา ครูจะเป่านกหวีดนะ เดี๋ยวครูหานกหวีดก่อน ไม่ต้องเป่าหรอก 1 2 3ไป เดี๋ยวครูจับเวลานะเอาไหม ครูยังไม่ได้บอกเลย 1 2 3ไป เย้ เธอได้คะแนนเต็มนะ เย้ ต่อไปต้องไปซ้อมเตะบอลอีก เนยนะ ครูอยู่ไหนนะ ครูอยู่ที่เดิมนั่นไง ครูไม่ไปตามหนูมา ครูไม่อยากตาม ทำไมล่ะ ฮ่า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  มา เจอดอกเรียโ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 ย มานี่บอลนะ ไม่ได้ ครูให้สิทธิ์3รอบนะ ตึ๊บตื้อตึ๊บตื้อ ชึบชึบชึบ ตื้อ โอเค เธอได้8นะ เอ้ยไม่ใช่ คะแนนละ4คะแนนสุดท้าย2เธอได้8โอ้น้อยมาก ต้องมาฝึกซ้อมอันนี้อีก ไป เข้าไปสอบข้างในต่อ อุ้ยได้กลับบ้านแล้วนี่ลืมไป น้องมาขวางทางทำไมเนี่ย น้องมาขวางทางทำไมเนี่ย รู้ไหมว่าขวางคนอื่นเขา คนอื่นเขาเข้าไม่ได้เนี่ย คินชินะ เอ้า กดเข้ามั่วเลยทีนี้ อะไรล่ะพี่ผมก็นั่งตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ อ๋อ ผมนั่งขวางนี่เองผมไม่นั่งก็ได้ตรงนี้ผมไปนั่งตัวอื่นก็ได้ เอ้ย เด็กพวกนี้นี่ กลับบ้านเลยดีกว่า อย่ามาชื่นชมกับล็อกเกอร์ฉันนะยะ เอาชุดกลับไปซักก่อน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมาบ๊ายบาย ปิ้ว